ทรงผมทรงหยังนั่นน่ะจักหน่อยว่าบ่ได้เข้าสอบ ผมยาวไปผู้หญิง เครือตาปาเครือยานางนำมัน ข้างหนองสานำมามัดไว้คันบ่มียาง นอจวดนอหยังน่ะมัน งามันน่ะมัน ผ่าออกมันก็หนีบได้คือกันหนีบผมไว้ โบสีใด พากันใส่สีขาวสีนั้นสีนี้มาคือบ่ใส่สีดำสีน้ำเงิน เฮ็ดอิหยังให้มันเป็นระเบียบเป็น วินัยแหน่ ความเรียบร้อยมันก็งามอยู่ในหม้องนี้ละ มันบ่ได้งามอยู่นำอั่นโบสีแดงสีชมพูดอก เฮ็ดอิหยังมันตั้งใจเฮ็ด มันตั้งใจสิลื่นมันก็ใส่มา คันตั้งใจสิเฮ็ดมันก็ง่ายไป ลองไป คันบ่ตั้งใจเท่านั้นละมื้อใดก็บ่ได้ตั้งใจละอย่างเดียวเท่านั้นละตั้งใจ คนมันบ่ได้อยู่นำกายมันอยู่นำใจ มีแต่กายใจบ่สั่งมันก็บ่ไปเด้เดี๋ยวนี้ สิเฮ็ดหยังแต่ละอย่างนี่อาศัยใจหั่นเด้ใจพาไปไปพาเฮ็ด ใจพาทำใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวว่าซั่นแหล้ว เคยได้ยินบ่ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เป็นบ่าวนี่บ่แม่นว่าหนุ่มเด้บ่าวภาษาไทยแปลว่า ผู้รับใช้ เจ้าบ่าว ผู้ใดอยากเป็นเจ้าบ่าวก็เป็น ผู้รับใช้ เป็นเจ้าแห่งการรับใช้ คันแม่นก็สิเป็นพญารับใช้ไป ผู้รับใช้ที่ดีธรรมดาก็เป็นผู้รับเป็นบ่าว คันเป็นเจ้าบ่าวเป็นผู้รับใช้บักอย่าง ยอดเยี่ยมนะ คิดใหม่เด้อผู้ใดอยากไปเป็นเจ้าบ่าว กายเฮานี่ก็เป็นผู้รับใช้ใจ ใจพาคิดดีมันก็เฮ็ดดี ใจพาคิดบ่ดีมันก็จะเฮ็ดบ่ดีไป บ่มันอยู่ซื่อๆแล้วมันสิลอยไปเองดอก ร่างกายเนี่ย ใจบังคับไป ใจบังคับเฮ็ดใจบังคับ ทำใจผลักดันลงมา เฮาฝึกอุ่นนี่เฮาฝึกให้เฮารู้ว่าใจเฮามันเป็นจั่งใด ระลึกอิหยังขึ้นสติเฮามัน รู้บ่ว่าใจเฮามันพาไปทางชั่วหรือทางดี นำมัน นำเห็นแล้วก็แก้ไข ปรับปรุงขึ้น มันยังได้เปรียบกับผู้บ่เห็นอยู่ ผู้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ ปล่อยไปตาม เวรตามกรรมตาม กิเลสพาไปมันพาลวงลงในทางต่ำล่ะ ใจมันมัก แบบใดก็ บ่ฮู้แต่ว่าฮู้ว่าแต่กิเลสพาไปก็มักไปนำกิเลส ไปเล่นไปหัวไป มักผู้บ่าวอยู่หั่นอยู่นี่โทรหาเขาดอกจ๊อกแก๊กแก๊ก มักสาวทั้งนั้นทั้งนี้ไปแหละ กิเลสมันมักเนาะราคะตัณหา โลภโกรธหลงไปซั่นล่ะมันก็ไปนำมันมันต้องมีแนวฝืนมีแนวบังคับกัน ถ้าเราบ่ฮู้มันก็ บ่มีแนวสิฝืนกันดะเอาเครื่องหยังมาฝืนก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่ามันสิไปทางใด นี่คือใจพาไป งกก็มาสู่การเรียนเฮาก็คือกัน คันใจมันบ่อยากเรียนมันก็เฮ็ดไปไล่ต่างแล้วเล่นนะบัดนี้ ห้องก็บ่อยากอยู่ไปนั่งเล่นทั้งอื่นคันอยู่ห้องก็พากันเอาสาดมาปูนอนเล่น เฮ็ดคือมาเลี้ยงควายอยู่ทงนี่เด้อเดี๋ยวนี้ ใจมันบ่เอาคักหลาย ถอดเบิด ตัวใดเป็นวิชาเลขวิชาคำนวณเนี่ยบ่อยากคิดเอาพอดีเนี่ย มันบ่ได้ยากปานนั้น ตื่นขึ้นก็พ้อรถเลข จักโมง ซื้อขนมทอนจักบาท มาโรงเรียนบิดรถหลายปานใด รถแล่นไวปานใดมาฮอดมันจักโมงแปดโมงจักนาทีเหลือจักนาทีเป็นเครื่องหมายเป็นเลขเบิด เรียนไปแล้ว สามสิบนาทีเหลือจักนาที นี่ก็เป็นวิชาเลขเบิด เฮาผัดพากันอยากปฏิเสธว่าบ่อยากเรียนเลขบ่อยากพ้อเลข มันอยู่จั่งใดมันสิบ่พ้อ โทรศัพท์จักนาทีเหลือเงินจักบาทคันบ่เรียนเลขมันซะสิรู้ สิโทรหาผู้บ่าวโดนปานใดมื้อนี่ สิเบิดเงินจักบาท สิซื้อโปรโมชันหยังมีแต่เลขเบิด หั้งบ่พากันอยากฝึกอยากซ้อมอยากคิด อย่าฟ้าวถอดใจเอาใจสู้เข้าไปเอาใจบุกเข้าไป อันนี้บ่เป็นก้าวอย่าสิพากันเฮ็ดหลาย แนวเขาห้ามเขา บาเขานั่นเขานี่ นั่งตั้งท่าตั้งทางใส่ กับนั่งก็คือกันแหละกับการไปเข้าเรียนตั้งท่าตั้งทางเรียนตั้งใจเรียน มีแต่คำว่าตั้งใจเบิดนั่นแหละ เอาเข้าไป เก็บในเด้องานนั่นตั้งใจเอาเกรดเอาคะแนนในเด้อ อย่าให้ได้แก้ศูนย์ขี้ข้านแก้ให้บ่อยากได้ ประวัติแก้ศูนย์หลาย ไปเตรียม